คลิปนี้นะครับ เรามาดู ที่เทบ้างครับ ลมมาครับ อาจจะมีเสียงรบกวนนะครับ เสียงลมเข้านะครับเพราะว่า ถ้าเราไม่ถ่ายมันก็ไม่มาเลยลม เวลาเราถ่ายเนี่ยมันชอบมาครับ ไม่รู้ว่าทำไม ปุงกีหนึ่งคิวนะครับนี่ ไปศึกษาหาข้อมูลมาเพิ่มเติมนะครับที่แรก แรงม้านี่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบครับ หก บี จี นะครับ หลายๆคนบอกว่าทำไมมันได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเท่ากับหกล้อที่จริงแล้ว มันก็ได้เท่านี้แหละนะครับ ให้มาเยอะกว่าเขาหน่อยนึงเพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเป็นเครื่องหกล้อเนี่ยมันจะไม่มีเทอร์โบนะครับเมื่อเทียบกันนะ ถ้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า หรือว่าหนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ย มันจะเป็นเครื่องไม่โบครับแต่ว่าอันนี้มันมันเทอร์โบครับ ถ้าได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบมันก็ไม่แปลกครับที่ สองพัน รอบ สองพันหนึ่งร้อย รอบครับ ถ้าเป็นรถวิ่งท้องถนนนี่ หก บี จี เทอร์โบนี่สองร้อยสามสิบแรงนะครับ ไอหมัดหมอลำครับ บุ้งกีนี่คล้ายๆกับ ดูซานนะครับดูซาน วี เอ็กซ์ นะครับ ก็มีหลายรุ่นครับที่ว่าทำมาลักษณะนี้ครับ รถขุดสัญชาติจีนครับนี่ทำงาน ดีนะ ถ้ารถใหม่ก็ ไม่ได้ซ่อมครับเนี่ยเวลาทำงานหลวงทำอะไรแล้วก็ไม่ได้จอดครับ ทำงานทีนี่โอ้วันละ แปดถึงสิบชั่วโมงนะครับ อันนี้ก็ ทอยครับทอยทอยดินมาไว้พื้นที่สาธารณประโยชน์นะครับ ขายบ่ได้ครับถ้าไม่มีที่เทจริงๆถึงจะขายได้นะบางบางบางที่เขาก็ให้ขายครับ อาจจะให้ดินไปเลย นะครับให้ดินไป ขายเอา นะครับอาจจะ คิวขุดเนี่ยอาจจะถูกลงครับเพราะว่าเราเอาดินเขาไปขายครับ อ่ะอันนี้พวกอู่ร้อยการช่างครับเนี่ย โอ้มาแบบเงียบๆครับ เอา ทำต่อครับหยุดไม่ได้ครับเพราะว่าต่อหน้ากล้อง <laughs> เอา โอ้ย้อนแสงหน่อยนะครับ โอ้พอมาอยู่ใกล้ๆนี่ใหญ่อยู่นะครับมุงกีนี่ คิวหนึ่ง จัดจำหน่ายโดย China Machine ประเทศไทยครับ ไม่แน่ใจนะครับว่าอยู่จังหวัดไหนนะครับส่วนใหญ่ก็ภาคกลางครับไม่ว่าจะเป็นพวกซานวัดซานอะไรนี่อยู่ภาคกลางครับ เอา โชว์มือใหญ่ๆสักหน่อย ไม่ว่าจะเป็นยังไงล่ะนครปฐมสมุทรสาครสมุทรปราการประมาณนี้แหละอยู่ละแวกนี้ครับชลบุรีบางละมุงอย่างเงี้ยนะ ตระกูล รถขุดจีนครับ เจ ซี บี นะครับ เจ ซี บี แล้วก็ ซันวัด ซันนี่ ฮุนได เนาะ หลายๆยี่ห้อครับ เขาให้ลายแยกมาด้วยนะครับนี่ ก็เป็นลาย อุปกรณ์ต่อพ่วงครับเดี๋ยวก็ไปต่ออะไรก็ ก็ซื้อหัวมาต่อครับแต่ว่าให้ลายมาก็ดีแล้วนะ กับราคาสามล้านกว่าบาทครับ ถ้าผ่อนก็อยู่ประมาณสี่ล้านต้นๆครับ ดาวก็ว่ากันไปแล้วแต่ อาจจะสองแสนสามแสนนะครับ